สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คน ผู้ติดตาม ลาวสามัคคีนะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านวันที่สิบเอ็ดสมบูรณ์พี่น้องเขาซีลาว ผู้ได้ติดตามก็สิ โชคดีกันอยู่ที่เนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง สิบหกพารวย Channel เด้อพี่น้องเด้อกับช่องตาขุนพารวยเด้อผู้ได้ติดตามกัน กดไลค์กดแชร์ให้สองช่องนี้แน่ ของผู้คุณนั่นล่ะ แมวน้อยก็มาเสีย แมวน้อยเสียออกดีดีดีพี่น้อง พี่น้องจำได้ว่าแต่ก่อนแต่ หลายเดือนก่อนที่เขา จับ ศูนย์สามกับ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนั่น เขาละ เดี๋ยวนี้เขาว่าจับให้จับเขาก็ว่าจับ เขามานอนเชีย แตก แตกคือเก่าล่ะเขา ตะกี้เขาก็จับเดี๋ยวนี้เศร้าจับแล้ว สิลองเอาให้เบิ่งอีกอยู่ สิจับคือเก่าบ่ ถ้าจับที่นี่กันด้วยอีกแล้วพี่น้อง มาเสียอยู่นอนอยู่นี่ล่ะ ให้ไปใช้กับบ่ไปนอนเฝ้า ลาวสามัคคี เดี๋ยวก้อนกะ วันที่สิบเอ็ดกับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเขาทั้ง ตัวกลมตัวร่อง ตัวกลมกับเขาสี่ ตัวกลมกับเขาสี่ ตัวร่องกะ เขาสอง สมมุติเขาอยู่ใส่บุสมมุติเขาก็ได้ หาก่อนหาสมมุติเขาก่อน เขาสองเขาสี่ ให้พอได้เขาตัวสำรองน้ำกะ ด้วยนะพี่น้องเนาะ เขาต้องสองทั้งสี่เขาเก้าสี่ กับเจ็ดสองพี่น้อง ต่อมากับ วี ไอ พี วิ่งหนึ่งวิ่งหาวิ่งศูนย์วิ่งหาเขาหาทั้ง ตัวร่องตัวกลม ได้หาสามพี่น้อง แล้วสามัคคี วี ไอ พี วิ่ง ก็วิ่งหาวิ่งหาวิ่งแปดเขาหา เขาหาเจ็ดพี่น้อง วันนี้เล่า เล่าสตาร์ วี ไอ พี พี่น้องทั้งระยองเป็นจังไรเนาะแต่เขาเบิ่งบ่นี่เนาะ เล่าสตาร์ วี ไอ พี วิ่งเจ็ดวิ่งหก เข้าเจ็ดทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะ สมบูรณ์นะพี่น้องนะ สมบูรณ์ขนาดเลย ลาวสามัคคี ครับ ก่อนอื่นก็ขอประกาศเกียรติคุณขอบบุญขอบคุณพี่น้องทั้งระยองแม่ขาด ตลาดทั้งระยองที่ซอยค่าสมุดปากกาปูมาเด้อ ให้พากันเฮงๆรวยๆร่างกายแข็งแรงค้าขายลำลำรวยๆ เงินทองไหลเข้ากระเป๋า เข้า ถุงคู่มือคู่มือ ลำรวยลำรวยอย่าเก็บอย่าจนกันหาเงินให้ของให้แคล้ว ปรารถนาอันใดก็ให้ได้อันนั้นหมดทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะผู้ทรง ค่าสมุดปากกามาให้ปูละ เอาเห็นลาวสามัคคีแล้วนะพี่น้องเนาะบ่บอกลายใหญ่ห่างไปต่อเลย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว มันสิสายจังหน่อยมันสิมี กิจการอยู่ สิได้ทำจิตอยู่ ไปตั้งไกลอยู่ อาพี่น้องมาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ ลาวสามัคคีวันที่สิบสองบาทนี่ มื้อนี้ละมื้อแรงนี่ก็รวยแล้วสองทุ่มครึ่งไปนี่ เอาอีก สีเหล้าคือเก่านั่นละสีเหล้าหาเด้งเป็นพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นหาเด้งหกเด้งหกเด้ง สีเหล้าหกเด้ง หาใส่ได้นะพี่น้องนะ คันบ่รวยก็เสียกสิว่าแนวใดแล้วปู่บ่ฮู้จักคำสิเว้าละคัน เอฟ ซี บ่รวยก็ได้นะ อาสามัคคีมาจับคู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อรุ่นการ มักกะจัดขัดกะพันตัวใดมักกะจัดตัวใดขัดกะพันเดี๋ยวนี้หน่อยลงก็เก่า รอบนี้หน่อยๆนี่พี่น้อง จับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดสาม เดี๋ยวนี้บ่หลายคู่ นั่งเทียกะหานั่งเทียกะหกอยู่นี่แหละพี่น้องแล้วแต่ ตัวเลขเขาสิเขามาดอก มันมาแน่นอนเสมอกับ เลขคำนวณนะพี่น้องนะ เจ็ดสาม วิ่ง วิ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์วิ่ง วิ่งเจ็ดวิ่งศูนย์ กลมเล่นเจ็ดศูนย์ ล่องเจ็ดสาม ประกาศจืดไปแล้วนี่เปลี่ยนทางกันนะ ล่องเจ็ดสาม ลาว วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ หกเจ็ด หกเจ็ด หกห้า หกห้า เก้าศูนย์ เก้าศูนย์หกสี่ หกสี่ ศูนย์หก ศูนย์หก วิ่ง วิ่ง หกเจ็ด เอายังขามไปยังเอานอนลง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 เออนอนลงหันละเออนอนลงหันละอย่ากวนเออ วิ่งหกเจ็ด ผมเด่นหกเจ็ดเด่นหกเจ็ด ลองหกสี่ ดำดำนอนอยู่ทางข้างนี่เฮ็ดให้ พี่น้องรวยมาแล้วเด้อ สองเที่ยวแล้วเด้อแห่งบ่ขาบเที่ยวนี่ ขึ้นไปไล่เรียนแล้วบ่มาไกลเลย บ่จับ ลาวสามัคคี มัคคี วี ไอ พี จับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดแปด ศูนย์เก้า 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 ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง วิ่ง เจ็ดศูนย์วิ่ง วิ่งเจ็ดศูนย์ กลมเด่นเจ็ดศูนย์ ล่อง ศูนย์เก้า วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี เดี๋ยววันนี้สองรอบผมเด้อพี่น้องเด้อเขาสองเด้งเด้อเมื่อวาน ลาวสตาร์ วี ไอ พี เก็ตตัวเดียวเขาสองเด้ง โศกหมานขนาดเลย เอฟ ซี ผู้ติดตาม ลาวสตาร์ สตาร์ วี ไอ พี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ สามศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า แปดศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สองวิ่ง วิ่ง วิ่ง สามศูนย์ วิ่งสามศูนย์ กลมเด่นสามศูนย์ ร่องศูนย์เก้า ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ด ห้าแปด ปูขุน ปูขุน เอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ผู้เก่าผู้ใหม่ผู้ใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้เด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาด รายการดีๆรายการเด่นๆรายการดังๆเลขแม่นๆพี่น้อง ของปู่ขุนบว่าลาวไทยน้อย ประกาศสักดาได้อ้าว มาเบิ่งมื้อนี้ของวันที่สิบสองเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคี จับคู่ให้ เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ด เจ็ดสาม เอาเจ็ดสามมีสองเทียพี่น้อง เจ็ดสามจะได้มาสองเทียเดี๋ยวเบิ่งเด้อเดี๋ยวเบิ่งก็เด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดสามจะได้มาสองเทีย เขียนผิดแล้วพี่น้องล่ำผิดแล้วพี่น้องเอ้ย มีสี่ตัวหนึ่ง แม่นละ นี่เจ็ดสามเจ็ดสาม มีสี่คู่หนึ่งเจ็ดสามมันละพี่น้องแม่นเจ็ดสามซ้อนกันไปรถว่าเป็นหยัง เจ็ดสาม วิ่งเจ็ดศูนย์ ล่อง ผมเรียนเจ็ดศูนย์ล่องเจ็ดสาม เอาสองตัวนั่นละแม่นอยู่แม่นอยู่พี่น้องแม่นอยู่ คือว่าเจ็ดมันมีสี่คู่หนึ่งรอบนี้เรานี่มีสี่คู่ ได้เขียนลงสองเทีย <laughs> เอาเล่าพัดเล่า วี ไอ พี จับคู่ หกเจ็ด หกห้า เก้าศูนย์ หกสี่ศูนย์หก วิ่งหกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ดล่องหกสี่ อันนี้ก็ล่าแล้วนี่วันนี้ลาวสามัคคีบัดนี้เขียนล่าแล้ว เข้าใจเอาเด้อพี่น้องเด้อมันเขียนผิดไปแล้ว ลาวสามัคคี วี ไอ พี จับคู่ เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งล่อง วิ่งเจ็ดศูนย์กลมเด่นเจ็ดศูนย์ล่องศูนย์เก้าเขียนผิดไปหลายตัวแล้วพี่น้องเนาะกะยาให้เข้าใจเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เฒ่าสมองปะปะปะเปือบ่สมองดีอยู่นะแต่ว่าเขียนผิด เขียน เขียนว่าทวน ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่สามศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์สองวิ่ง สามศูนย์ กลมเด่นสามศูนย์ ร่องศูนย์เก้า เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้สีลำด้วยกันอยู่ดอกที่เนาะ ได้สีเหล้าผมเมื่อคืนนี่ มื้อนี้ก็เอาอีกพี่น้องเอาอีกคือเก่า เคยได้ก็ต้องได้เนาะพี่น้องเนาะ ลองโชคดีเด้อสุขๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนผู้เข้ามาติดตามผู้เข้ามาเชียร์มาแชร์ ผู้ขุนสองสิบหกพารวยชาแนลสองตาขุนพารวยก็ได้เนาะ ให้ร่ำรวยร่ำซ้ำกันทุกผู้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อเงินทองไหลมาเทมาเข้ากระเป๋า ตึงๆสุมือสุมือ พบกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสวัสดี